กลับไปกับผมแมทธิวที่ LWC Super Champ นะครับผมพร้อมที่จะลุยกันต่อในคู่ สอง วันนี้ครับ ซึ่งเป็นการชกแบบมวยไทย ห้า ยกนะครับระหว่างนักชกจากประเทศกัมพูชาและประเทศไทย Ladies and gentlemen, introducing to you the first fighter in fight number two here for at one hundred twenty-four pounds. He is twenty years of age, stands one hundred seventy-one centimeters tall, with a fight record of sixty-eight fights, fifty-four wins, and one draw. Representing Cambodia, please give it up for Pan Panit. และคู่ชกของเขาจากมุมแดงครับ อายุ สิบแปด ปีจากพังงาประเทศไทย สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร ชกมาแล้วถึง เก้าสิบ ไฟต์ชนะ หกสิบ และเสมอหนึ่งครั้งถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้สิงห์สยามพีบุญลาย from Thailand. และสำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่กรรมการพิเชษฐ์กหกสิทธิ์
คู่ที่สองวันนี้นะครับ ชกกำหนดห้ายกพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ครับไทยกับกัมพูชาครับ สิงห์สยามพีบุญหลายพบกับพันพาณิชย์จากกัมพูชา
ดูสัดส่วนกันนิดนึงนะครับ สิบแปดกับยี่สิบครับหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ เก้าสิบครั้งกับหกสิบแปดครั้ง สิงห์สยามพีบุญหลายนั้นมาจากศิษย์หนุ่มน้อยครับตักสู่จากจังหวัดพังงาครับ พี่น้องชาว พังงาพี่น้องชาวภาคใต้ส่งใจมาเชียร์แล้วครับ
มาดูทางด้านของพันพาณิชย์นะครับ มาจากสำนัก kun khmer ยิมประเทศกัมพูชาครับนี่ได้ที่สามมวยรอบมาแล้วนะครับ วัยยี่สิบปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตร เมื่อสักครู่นี้สังเกตเห็นนะครับก่อนที่จะขึ้นเวทีนี้รวบรวมสติรวบรวมสมาธิครับก่อนที่จะก้าวข้ามเชือกขึ้นมา แหมไม่ต้องกลัวครับไทยกับกัมพูชาครับคุณเชื้อชายครับเจอกันเมื่อไหร่นี่โอ้โหต้องบอกว่าอากาศเย็นๆนี่ร้อนระอุขึ้นมาทันทีเลยครับ
ก็มีพี่น้องชาวกัมพูชาติดตามชมทางช่องแปดกันเยอะนะครับ เคยมีรายการไทยยกทีมสู้กับกัมพูชา แล้วกัมพูชาก็คว้าคะแนนรวมไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ทางช่องแปด
อนาคตข้างหน้านี้ไม่แน่นะครับอาจจะมีมวยยกทีมนะครับต้องติดตามชมกันให้ดีนะครับสำหรับศึก LWC Super Champ นะครับลุมพินี World Championship ครับถ่ายทอดสดทุกวันเสาร์ครับจากสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราครับ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ด King of Fighting Sport นี่ครับนั่งประจำคาถาครับทางด้านของสิงห์สยามพีบุญหลายนักมวยมาจากพังงานะครับสำหรับทุกคู่นะครับยังได้ลุ้นรางวัลพิเศษ Fight of the Night คู่มวยดุเดือดและ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์สนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ
คู่นี้กำหนดไว้ห้ายกนะครับติดตามครับแฟนๆจะครบห้ายกหรือเปล่า ไม่มีกำจัดอาวุธนะครับหมัดเท้าเข่าศอกเนี่ยประเคนใส่ได้หมดนะครับ
นี่ครับนักมวยกัมพูชานะครับวันนี้ก็มีมาต่อยในรายการนี้ทั้งหมดสามคนนะครับกัมพูชา
ไม่รู้เท่าไหร่สี่พัน
ติดตามดูให้ดี
ห้าพัน เดี๋ยวเดี๋ยวสาวถึงมาจัดการอ่ะ
ต่อจากคู่นี้ก็จะเป็นมวยรอบ Global House นะครับ eight Man Tournament ครับสัปดาห์ที่แล้วนี้ได้แชมป์ไปแล้วนะครับเจริญพรสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนโอ้โหต้องบอกว่าเตะระเบิดระเบ้อเลยครับเอาชนะนักมวยรัสเซียไปได้
อ่ะติดตามนะครับหน้าที่ของอาจารย์พิสิทธิ์กหกสิทธิ์นะทำหน้าที่พิเชษครับกรรมการพิเชษครับกรรมการพิเชษกหกสิทธิ์นะครับทำหน้าที่อ้าวครับหน้าจอมุมน้ำเงินนั้นเป็นทางด้านของนักสู้จากกัมพูชานะครับ
ย้ำกันอีกครั้งนะครับคู่นี้ต่อยกันทั้งหมดห้ายกนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับก็ชั่งน้ำหนักเสร็จกันตั้งแต่เมื่อวานนะครับมีการพักผ่อนแหม่กินอิ่มนอนหลับครับร่างกายฟูฟ่องพร้อมที่จะทำศึกนะครับ
อ่ะเรียนย้ำว่าชกกันห้ายกนะครับคู่นี้สามนาทีพักสองนาทีจะครบห้ายกหรือเปล่าเดี๋ยวติดตามครับเช็ดเนื้อเช็ดตัวเช็ดสารระเหยกันนิดนึงครับอาจารย์พิเชษฐ์โดยเฉพาะตรงสันนวมนะครับเอาครับไปดูครับคู่ที่สองครับนี่เป็นสัปดาห์ที่สองครับลุมพินี World Championship Super Champ นะครับ LWC โอ้ยทักทายแรงเลยครับแม่ สวัสดีครับแรงเหลือเกินครับพันพาณิชย์จากกัมพูชา อ่าครับดีกรีรองแชมป์นะครับอันดับสามเอาละครับไม่สนใจแล้วครับ รู้สึกจะแบกน้ำหนักหนึ่งปอนด์ด้วยนะครับคุณมารุต โอ้ยเอาคืนซ้ายเอาแล้วครับ ขอบ้างครับคนละที
ดูแล้วไม่น่าจะถึงห้ายกแล้วครับคุณเชื้อชายครับออกอาวุธกันขนาดนี้ครับเพี้ยพาเพี้ยพากันตั้งแต่หัววันครับ
อ่าครับ น็อกเร็วก็ได้ดูคู่ต่อต่อไปเร็วขึ้นแหละครับ แข้งซ้ายมาแล้วขวาคืนไป นี่ครับไร้เกมการพนันครับอาวุธล้วนๆสบายใจครับ ไม่ต้องปวดหัวครับกรรมการบอกชอบครับแบบนี้ครับ
เน้นกันที่อาวุธครับ
ไม่มีอะไรกดดันแล้วครับคุณมนุษย์
เน้นกันที่อาวุธเน้นการ เน้นการออก หมัดออกเท้าออกเข่าออกศอกนะครับ โอ้โหตั้งป้อมไต่ซ้ายนะครับ สิงห์สยาม ซ้ายกับขวาครับอ่าชิงจังหวะกันครับ
โอ้โห เริ่มมาแล้วครับซ้ายของสิงห์สยามนะครับ สลับกาดเลยครับทางด้านของ พันพาณิชย์ เปลี่ยนแข้งเลยครับอ้าว เตะซ้ายหน้าอยู่ดีๆเตะขวาเอาหน้าแข้งบางเอาครับลองของเลยครับ
เอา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 
อ่า ขวาให้ล้มลงไปเขี่ยให้เสียทรงนิดเดียว
เวลายังอีกยาวไกลครับคู่นี้ต่อยกันห้ายกครับ แต่สังเกตนะครับที่นี่ยกแรกไม่มีครับจดจ้องลองเชิงครับดูการออกอาวุธ
นี่แหละครับดูแล้วสนุกครับ ดูนะครับ บนประกบคู่มวยครับสมนึกพัฒน์บุรีครับหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ครับ หรือว่าหนุ่มน้อยสิงห์ป่าตองครับคนเดียวกันครับ เป็นนักมวยที่ แฟนๆชื่นชอบครับ
โอ้โห
โอ้ดูครับโดนแต่ละดอก
แม่สายเริ่มจะแม่นเลยครับสิงห์สยามพีบุญหลายขอให้จับเป้าได้เหมาะๆเลยครับ แม่พันพานิชที่เดินทะเลอทะล่าเข้าไปนี่มีสิทธิ์หงายท้องครับ อย่างเปิดเกมบุกครับ พันพานิช
ถีบไปเรื่อยครับทางด้านของสิงห์สยาม มาต้องเตะต้องเตะให้เลยขอบกางเกงครับทางด้านของพันพาณิชย์ เตะหน้าแข้งนี่แม่เอาหน้าแข้งบางคนเตะนี่จะเจ็บกว่านะครับ เดินเบียดเข้าไปเนี่ยครับไปสับขาอีกแล้ว ไม่ตกใจครับทางด้านของสิงห์สยามเอาหน้าแข้งบังไว้ บังเพื่อรอบวกครับ ไม่ได้บังขายถั่วครับบังเพื่อรอบวกนี่นะครับโดนเอียงแล้ว
โอ้โห แม่เนื้อเนื้อเน้นๆครับเข้าบริเวณแผ่นหลังครับ แม่แต่ว่าขยันออกซ้ายจริงๆครับพันพานิช
มันครับคู่นี้เตะกันมันนะครับดูครับไม่มีใครยอมใครครับ
แข่งแรกแข่งหมัดแรกหมัดครับผ่านยกแรกครับพักกันสักครู่หนึ่งครับ อยู่ในบรรยากาศคู่ที่สองนะครับของศึก LWC Super Champ นะครับ คู่นี้กำหนดห้ายกครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ ชมภาพช้ากันเลยครับยกแรกที่ผ่านมา
เจาะล่างครับจับแล้วนี่ครับจับแล้วรอบังแล้วรอสวนนะครับ ดึงนิดเดียวครับวางขวาครับเต็มโอ้โหเอียงกระเท่เล่เลยครับ นี่ครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับยกบังดึงยืด รอสวนรอโต้นะครับอ่ะลุ้นกันต่อครับ ลุ้นกันต่อครับ
ยกสองครับ โอ้เดินเร็วยิ่งขึ้นเลยครับพันพานิชครับ กะจะเผด็จศึกให้ได้แล้วครับยกนี้ อืม โต้ทุกลูกโต้ทุกเม็ดเลยครับ
หวดกันเจ็บๆนะครับคู่นี้ ยกหนึ่งก็รุนแรงยกสองก็รุนแรงสามสี่ห้าจะยืนครบกันหรือเปล่าครับใส่กันอย่างนี้ ยังไม่เห็นอาวุธคมๆนะครับ สงครามแข้งยาวๆแลกกันไปแลกกันมา
แม่เตะมันจริงๆครับอ้าวหลุดครับเจอแข้งซ้ายแล้วครับโอ้โหพันพานิชครับ ชกกินเอาดื้อๆเลยครับสิงห์สยาม ป่านี่คอยจ้องครับจ้องเขม็งครับไม่กระพริบครับรอจังหวะพันพานิชหลุด โอ้โห ต้องดู
แม่ต้องเปลี่ยนยุทธวิธีบ้างครับพันพานิชนี่เตะติดกาติดบังนะครับนี่ครับ สิงห์สยามนี่ตั้งป้อมรอบังรอโต้อยู่นะครับ นี่ครับเตะไม่เข้านะครับ หลุดอีกอ้าวต่างคนต่างหลุด ต้องเปลี่ยนเสิร์ฟบ้างครับต้องเปลี่ยนยุทธวิธีหาช่องเจาะใหม่ครับ นี่ติดกาติดบังติดนักแข้งนะครับเตะอย่างนี้จะไม่ได้แต้มนะครับ ไม่ได้เข้าลำตัวไม่ได้เข้าชายโครงว่างั้นครับ
สู้กันโดยศิลปะมวยไทยเลยครับ
อืมดูครับ
นี่นะครับ
โอ้ยโดนซ้าย หลุดโดนอีกแล้วครับแม่ ทำท่าจะหลงหลงหรือเปล่าครับ จังหวะมันหลุดมันหลวมนี่จะโดนทันทีนะครับเนี่ยครับ แต่ว่าไม่สนนะครับพันพานิชขยันนะครับขยันเตะจริงๆ
หลุดบ่อยนี่เปลืองแรงนะครับพันพานิช แต่ว่าความพยายามสุดยอดครับโอ้โห
โอ้โหโดนซ้ายของสิงห์สยาม แม่ร่างกายกำลังต้องการปะทะเลยครับสิบแปด
แม่
สิบเก้า ยี่สิบ
ต้องบอกว่าแข้งซ้ายนี่บรรจงคัดจากไร่เลยนะครับ ความหนักความแรงความสด โอ้โห ก็เริ่มแรงขึ้นมาเรื่อยๆครับพันพานิชครับ แม่แต่ว่าตอนทางด้านสิงห์สยามไม่จนสักทีหนึ่งนี่ครับเตะติดกาติดบังเลยครับ รออาจิ้มลำตัวเปลี่ยนแผนเลยครับ แหมเริ่มจะยักคิ้วหลิวตามั่นใจแล้วครับสิงห์สยามอย่ามั่นใจเยอะครับโอ้โห
โอ้ย
แม่โดนนะครับหมัดขวาครับ
อ่าเอาแตกครับนี่ครับโดนศอกทีเดียวครับ
อ้า ว
โดนศอกของพันพานิชงัดทีเดียวครับ
แม่ไม่ใช่
ศอกซ้ายงัดเข้าหน้าครับ โอ้โห เตะตั้งนานไม่เข้างัดศอกทีเดียว
ไม่ใช่เทนนิสแต่ว่าก็เปลี่ยนเสิร์ฟได้นะครับตอนนี้โอ้โห
โอ้โห อ้าวโดนศอกคืนเหมือนกันครับ อ้าวครับหนามยอกเอาหนามบ่ง หันหน้ามาดีๆ พันพานิชแตกหรือยัง โอ้โห ฟันบางๆเฉือนๆทีเดียวครับ หน้าผากมีรอยแยกแล้วจิ้มซ้ายตบขวาจิ้มซ้ายโดนวางแข้งซ้ายโอ้โหมันครับคู่นี้
แม่แตกแต่หัววันแล้วครับตอนนี้ครับสิงห์สยามครับขอให้พักยกก่อนครับขอให้คัดเลือดก่อนโอ้โหเจอหมัดขวาของสิงห์สยามเหมือนกันครับแม่ถึงกับชะงัก อือหือเดือดครับชนวนเดือดคู่นี้ผ่านยกสองครับ เป็นเรื่องซะแล้วครับสำหรับสิงห์สยามพีบุญหลายครับแตกครับไปพลาดโดนศอกของพันพานิชเข้าไปครับ โอ้โห
ยังโชคดีครับเป็นบริเวณศีรษะนะครับ ถ้าเป็นเปลือกตาหางคิ้วนี่เลือดอาจจะเข้าตาได้ แม่เตะนี่เตะขยันเตะไม่เข้าครับแต่ว่าตั้งศอกเข้าไปแบบนี้ครับ นี่ครับปักเข้าไปกลางศีรษะครับแม่โป๊กเดียวครับเปี้ยงเข้าไปครับโอ้โห เหลือเชื่อครับ
ถูกที่ถูกจังหวะถูกเวลาครับศอกของพันพานิชครับ แม่แต่ว่าเจอหมัดซ้ายของสิงห์สยามเข้าไปเหมือนกันครับช่วงปลายยก
อืม
อ่ะเดือดปุปุแล้วล่ะครับยกที่สามครับไปกันเลยครับคู่นี้กำหนดห้ายกนะครับ อ่าโพโนโพพันกันตั้งแต่หัวยกตั้งแต่ต้นยกเลยครับ เอาแล้วครับฟันศอกคืนแม่แต่ว่าฟันเท่าไหร่นี่พันพานิชก็ไม่ปลีไม่แตกแล้วครับ
ไม่ต้องห่วงครับนักสู้จากกัมพูชานี่หน้าเหนียวหนุบอยู่แล้วครับ อ่ากลายเป็นคู่สนุกไปเลยครับ แล้วดูครับยกหนึ่งยกสองยกสามยังเหมือนเดิมครับการออกอาวุธ ไม่น่ารำคาญเลยครับดูแล้วน่ารักน่าชังมากครับต่อยกันกันในนี้ นี่ครับพยายามยกระดับให้มันเป็นกีฬามากขึ้นครับมวยไทย โอ้โหซ้ายกับขวาเอาแล้วครับ แลกกันกลางเวที ไม่มีใครถอยแล้วครับ
ตอนนี้เป็นผู้พิชิตความเจ็บปวดไปแล้วครับสิงห์สยามพีบุญหลายครับเป็นฝ่ายเดินหน้าเข้าไปโอ้โห สาดมาสาดคืนเลยครับต้องดูว่าใครจะยุบครับ จิ้มลำตัว เข้าไปอาจิ้มลำตัวคืน อ่ะถีบไปครับสิงห์สยาม
ดูเหมือนจะมีกำลังใจมากขึ้นครับพันพานิช อ่ามีในบ้าง มีเสียบบ้างมีสับบ้างครับ อ่าครับทีต่อทีเริ่มกระเด็นเหมือนกันครับสิงห์สยาม อ่าครับได้เชียร์แล้วครับแบบนี้ แม่พี่น้องชาวกัมพูชาก็ได้เชียร์ครับ พี่น้องจากพังงาแดนสตอก็ต้องเชียร์ครับโอ้โหใส่กันไฟแลบจริงๆครับ
ต้องบอกว่าไม่มีช่องว่างเลยแล้วครับดูครับดูการออกอาวุธของทั้งคู่เข้าไป อ้าวคุณโอโพพันธ์ครับ ไม่ไม่ได้กรรมการแยกออกมา ทีนี้เน้นออกอาวุธนะครับไม่เน้นการกอดรัดครับโดยไม่ออกอาวุธ เข้าไปโอ้โห
ว้าวครับต่างคนต่างเติมศอก กะจะขยายพื้นที่แล้วครับพันพาณิชย์ แม่แทงซ้ายเข้าไปมีอาการเหมือนกันครับทางด้านของสิงห์สยาม
แหมเลือดก็เริ่มจะไหลออกมาแล้วครับสิงห์สยามครับ โอ้โหยิ่งเห็นเลือดนี้ต้องบอกว่ายิ่งคึกเลยครับพันพาณิชย์
โอ้เตอระเบิดใช้ได้เลยครับพันพาณิชย์
นี่แหละครับความสนุกความตื่นเต้นนะครับที่ช่องแปดบรรจงคัดสรรให้กับแฟนมวยครับ LWC Super Champ มันๆแบบนี้ครับโอ้โหถึงตัวแล้วครับพันพาณิชย์ ถึงตัวแล้วครับป้ายหน้าเสียบ อ้าวแม่อย่าถอยเยอะครับอย่าถอยเยอะครับสิงห์สยามอย่าถอยเยอะ โอ้โหเอามาครับแลกเป็นแลก
โอ้ โห สุดยอดครับคู่นี้ แม่แล้วห้ายกด้วยครับเอาครับดูระบบหายใจครับ ใครแคลเซียมดีกว่ากัน ใครจะบริหารจัดการ เรื่องของอาวุธได้เฉียบกว่ากันเอาสับแล้วสับเสียบ เสียบกับสับมาดิมาดิเอา มาดิเอา
แม่แตกหรือเปล่าครับพันพาณิชย์ไหนขอดูซิมีรอยปลีรอยแยกหรือเปล่าครับโอ้โหดูครับฟันไปจังๆครับว่ายังไงครับยังหันหลังให้กับกล้องครับเรายังไม่เห็นว่าเป็นยังไงโอ้โหดูครับโดนไปแล้วครับ
โอ้ โห
จังๆ
ว่าที่คู่ดูเดือดหรือเปล่าครับ รับรางวัลพิเศษจากโกโบเฮาได้นะครับพักสักครู่ครับ
ละเลงเลือดไปแล้วนะครับสำหรับเวทีแห่งนี้ครับนี่ครับแผลแตกของสิงห์สยามพีบุญหลายครับ โอ้ยกที่แล้วก็โดนซ้ำโดนฟันเข้าไปครับในขณะที่ดูนี่ครับพันพาณิชย์นี่ยังใสกิ๊กครับ ไม่มีริ้วรอยอะไรใดๆทั้งสิ้นครับชมภาพช้าเลยครับ
กลายเป็นที่สนุกถูกใจของแฟนๆหน้าจอช่องแปดจริงๆครับ ดูครับศอกดูเสียบดูสับดูสะบัดใส่กันครับพยายามจะเปิดบาดแผลให้กว้างขึ้นนะครับ ยืนสดกันตรงนี้ เกือบยี่สิบวินาทีครับใส่กัน โอ้โหมีอาการเหมือนกันครับทางด้านของสิงห์สยามพีบุญหลาย เอาครับลุ้นกันต่อครับ ขึ้นยกสี่นะครับลุ้นกันต่อครับ LWC Super Champ เราเจอกันทุกวันเสาร์ครับเวลา สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณครับ กด ชมช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับ กรรมการพิเชษฐ์กหกสิทธิ์ครับ ว่ากันต่อยกสี่ครับเอาครับลุ้นกันต่อครับแม่ ทีมงานด้านหลังผู้สนับสนุนมวยรอบโกโบเฮานี่มีความสุขครับ เชียร์กันเฮ้เฮ้เฮ้
โอ้ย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 แม่จะฮุกซ้ายครับต้องก่อนเลยครับพันพาณิชย์ เผลอนิดเดียวเลยครับ แม่แสดงว่ายังมีลุ้นมีเสียวมีเฮกันนะครับทั้งคู่ครับมีสิทธิ์ร่วงมีสิทธิ์หลับมีสิทธิ์แตกกันแล้วครับ ดวลสองดวลหมัดกันอีกแล้ว
พอวางกฎกติการูปแบบโอ้
เอา แม่ย่อครับสายย่อ
ย น้องๆนักมวยก็เข้าใจครับเอาครับเร่งใส่เลยครับ ทางด้านของสิงห์สยามมีอาการแล้วครับ แต่อย่าหลวมนะครับมีศอกสวนอยู่ครับพันพานิช
มามีเท่าไหร่ใส่หมดแล้วครับตอนนี้ครับสิงห์สยามครับมีต่อยแล้วทางด้านพันพันนิดสุดนะครับ โอ้โห เดือดแล้วครับมาครับแม่หมัดซ้ายนี่ รอจังหวะดีๆนี่มีสิบด้วงเลยครับพันพานิช นี่ก็ฟันศอกสวนครับอ้าวโอ้โหเจอหมัดซ้ายครับ
โอ้ย
ว่ายังไง เอาทัดศอกครับโอ้โหมีศอกมาแก้ครับพันพานิช
แม่ ว่าที่ไปเลยครับอ้าวไม่โดนแม่กรรมการยอดเยี่ยมครับขวางเอาไว้อาจารย์พิสิทธิ์สุดยอดครับ
โอ้โห
อ้าวครับนี่ครับมวยไทยมันต้องอย่างนี้ครับ นวมเต็มห้ายกไหว้ครูสวมมงคลผ้าประเจียดมาเต็ม
โอ้โหนี่ห้ายกนะครับไม่ใช่สามยกนะครับต้องเรียนย้ำนะครับ
โอ้ โห ยังเหลือยกหน้าอีกหนึ่งยกนะครับแรงยังไม่ตกเลยครับ
อ่าไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นความสุขให้กับแฟนๆแล้วครับออกอาวุธกันแบบนี้เลยครับ LWC Super Champ ครับ โอ้โหดูครับตอนนี้ครับหลังจากโดนครับกลับมาเดินอีกครั้งครับพันพานิช
เอาครับมาครับมาครับมาทำมวยไทยให้เป็นกีฬากันครับ ก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะครับดูครับ
โอ้โห
นี่ครับ ไม่มีการพนันก็สนุกได้ครับ
แม่ดักศอกเต็มหน้าเลยนะครับสิงห์สยาม อือหื
นั่นแหละครับคุณเอกเมืองนนท์ครับหลังมุมแดงครับ
อ
โบกให้เดินอย่างเดียว ประเภทพอแล้วพอแล้วไม่มีเอาเตะเข้าไปเตะเข้าไปเอา
โอ้โห
แม่พันพานิชก็ทนดีเหลือเกินครับ เจอศอกเจอหมัดทำท่าจะขาอ่อนเด้งขึ้นมาอีกแล้ว
แม่ชัดเจนชัดแจ้งจริงๆครับ อาวุธของสิงห์สยามครับในยกนี้แต่ว่าพันพานิชก็สู้เลยครับโอ้โหมีฮึดมีโต้มีสวนครับทำเอาเสียวไส้ไปหลายครั้งครับ ป้ายหน้าไม้ครับโอ้ยดูดันจะตกเวทีอ่ะกรรมการช่วยหน่อยครับ
อ่าปล่อยมือก่อนครับข้อแรกปล่อยมือ อ่าจะได้ทำอย่างอื่นต่อครับถ้าไม่ปล่อยมือนี่แกะเป็นตุ๊กแกไม่ได้ครับ
อือหื
โอ้โห
อ
วางซ้ายแต่ละเม็ด แม่ของฝากจากพังงาเลยครับ
แต่ดูแล้วก็อย่างว่านะครับ น่าจะมีเสียวมีลุ้นมีบิดกันแล้วครับ ผู้ชมทางหน้าจอทีวี มวยออกอาวุธกันแบบนี้ครับโอ้โหดักแข้งซ้ายครับเต็มๆครับสิงห์สยาม
โอ้โห แม่แกก็ทนดีเหลือเกินครับพันพานิชโอ้โห
อ้าวหลุด
ไม่ทราบว่าเคี้ยวเหล็กเคี้ยวว่านอะไรมาครับ ตัวนี้เหนียวทนทายาทจริงๆครับโอ้โหยกนี้โดนไปเยอะครับ
โอ้เชื่อว่าเชียร์กันคอแหบคอแห้งนะครับคู่นี้ครับ วาสลีนนี่น่าจะปลดโปะกันแทบจะครึ่งกระปุกแล้วล่ะครับ อ่ะไปชมภาพช้ากันเลยครับยกสี่ที่ผ่านมาครับ คู่ที่สองวันนี้ครับห้ายก ใส่กันแหลกแบบไม่ต้องเรียกว่า เกรงจะหมดแรงกันแล้วครับ นี่ครับปักศอกเข้าไป หมัดนี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับยกที่ผ่านมาสำหรับสิงห์สยาม
โอ้กลายเป็นคู่ที่แลกกันมันหยดติ๋งๆเลยนะครับ แม่ถ้าอาหารมื้อเย็นๆก็หมูสามชั้นย่างติดมันเลยครับ มันหยดติ๋งๆไฟลุกฟู่ฟู่ครับหางคิ้วแค่ปริๆครับ ทางด้านของพันพาณิชย์ โอ้ใบหน้านี่เหนียวจริงๆครับเมื่อสักครู่ช่วงพักยกให้น้ำนี่กล้องโค้ดเข้าไป ปรินิดเดียวครับหางคิ้วของพันพาณิชย์
ขนาดเรียกว่าโดนนี่เยอะนะครับแต่ว่า ยังใสปิ๊งอยู่นะครับพันพาณิชย์นักมวยจากกัมพูชา แต่คนนี้ครับแตกนะครับทางด้านของสิงห์สยาม อ่ะลุยกันต่อครับสามนาทีสุดท้ายยกที่ห้าครับ ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ติดตามชมเรามากันตลอดนะครับ
ช่องแปดก็พยายามยกระดับกีฬามวยไทยให้เป็นกีฬามากขึ้นครับ เป็นนโยบายอยู่แล้วครับไม่ส่งเสริมเรื่องของเกมการพนัน อ่ะลุ้นกันต่อครับ โอ้ต้องชื่นชมทั้งคู่ครับ สู้กันสนุกจริงๆครับ
ไปลุ้นวงในแล้วครับพันพาณิชย์ครับพยายามใช้ความแข็งแกร่งนะครับเบียดวงในของสิงห์สยาม ยกนี้ไม่มีไม่มียกหน้านะครับ มีเท่าไหร่ก็ต้องใส่กันให้หมดใช้กันให้หมดครับเรี่ยวแรง เดินลุยเข้าใส่พยายามจะเล่นวงในไม่ยอมครับสิงห์สยาม
โอ้ยเจอศอกตั้งเข้าไปครับแม่ ชะงักเลยครับมาครับ
โอ้โห
โอ้โหแม่ยังยังดื้อใช้ได้ครับพันพาณิชย์ เถียงทุกเม็ดเลยนะครับ
โอ้โหช่วงฟันกันไปฟันกันมานี่เสียวไส้จริงๆครับ
โอ้ต้องชื่นชมน้องๆทั้งคู่นี่จะครบห้ายก สามห้าสิบห้าสิบห้านาทีเต็มเลยนะครับดูครับ ยังไม่หยุดรบราวาศอกกันเลยครับ นี่ครับมันต้องอย่างนี้ครับ
นี่แหละครับมวยไทยในอุดมคติครับต้องออกอาวุธกันแบบนี้นะครับออกกันแบบไม่หยุดครับดูกันเป็นเกมกีฬาดูกันเป็นความสนุกสนานความบันเทิงครับ
โอ้ โห
ปล้ำในอ้าว โอ้โหยังออกแข้งไม่หยุดครับสิงห์สยามพันพาณิชย์ก็ตื้อเหลือเกิน อ่ะชอบใจฝ่ายไหนครับ ประเภทบุกแหลกก็ต้องนี่นะครับกางเกงสีน้ำเงินเลยครับพันพาณิชย์ครับโอ้โหถึงตัวตลอดครับ ในขณะที่สิงห์สยามก็รอโต้รอสวนจังหวะสองครับ ดูครับงัดศอกเอ้ายังไงครับ
โอ้ย เจอศอกเข้าไปครับมา โดนซึมแป๊บเดียวก็เด้งเข้าหาอีกแล้วครับพันพาณิชย์โอ้ทนใช้ได้จริงๆสุดๆไปเลยครับลูกอึดลูกทนของพันพาณิชย์ โดนหนักๆดูครับไม่มียุบไม่มีฝ่อนะครับ นี่ครับเจอศอกซ้ายอีกแล้ว
แหม่โต้แข่งกันตลอดครับดูครับดูการออกอาวุธโอ้โหปักศอกอีกแล้ว
อืม แม่อายุอานามก็ไม่เยอะแค่ยี่สิบเท่านั้นนะครับ เส้นทางยังอีกยาวไกลครับพันพาณิชย์น่ากลัวเลยนะครับต่อยแบบนี้ทรงแบบนี้ โอ้โห
ต่อยสนุกถูกใจเลยครับด้วยสไตล์การชกครับเดินหน้าเข้าหาคู่ต่อสู้ครับ
ครับ เอา มาบ่อยๆครับต่อยสนุกแบบนี้ต้องจัดบ่อยๆครับ แหมผมเชื่อเหลือเกินครับว่ากรรมการพิเชษบนเวทีก็สนุกไปกับเกมด้วยนะครับ แม้จะเป็นห้ายกแต่ว่าเป็นห้ายกที่สนุกครับ อยู่กันในกรอบในเกณฑ์
โอ้ยแหมโดนเตะไปที่หน้าครับ
โอ้ย
โอ้โหดีว่าเป็นปลายปลายเท้า
เผลอไม่ได้จริงๆนะครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับสังเวียนแห่งนี้ครับเอามาแลกกันอีกชุดหนึ่งครับ
โอ้ยังตื้อไม่เลิกครับ วิ่งเข้าไปเตะหน้าแข้งอย่างเดียวเลยนะครับ โอ้โหหมดยกนี้ต้องไปลูบหน้าแข้งครับทำด้วยดูภาพสุดท้ายครับ โอ้โหน่ารักมากๆใส่กันเต็มห้ายกเลยครับดูครับ แล้วดูครับไหวพี่เลี้ยงขอโทษขอโพยครับมารยากริยามารยาทสุดๆครับ โอ้โหดูระบบหายใจยังสบายๆอยู่นะครับ นั่นครับหางคิ้วขวาปรินิดเดียวครับ อ่ะดูภาพช้าครับไฮไลท์ภาพรวมๆ
นี่ครับโอ้โหตั้งศอกเข้าไปนะครับแค่หน้าสะบัดนะครับแต่ว่ายังไม่เป็นไรครับพันพาณิชย์ วางแข้งขวา แม่ก็ยกเข่ากันนี่แหละครับโอ้โหสับศอกเข้าไปเต็มๆโดนเต็มใบเลยครับ
โอ้โหลูกนี้ซ้าย ไปไปเท้านะครับหวดเข้าไป โอ้ดูครับภาพสุดท้ายแม่ใส่กันเต็มกราฟสุดท้ายนี่ครับ สวมกอดขอโทษขอโพยกันอ่ะพร้อมแล้วไปที่แมทธิวดีนครับเชิญครับ
คู่สองวันนี้จบลงเรียบร้อยนะครับผมนี่คือมวยห้ายกคู่แรกของเราในวันนี้ครับเราได้ผู้ชนะอย่างเป็นเอกฉันท์ครับกรรมการทั้งสามท่านให้คะแนน สี่สิบเก้า ต่อ สี่สิบหก ทั้งหมดให้ผู้ชนะ from the red corner สิงห์สยามพี่บุญหลายนะครับผมนักชกจากพังงาประเทศไทยครับ